อันนี้มองกล้องหน่อยลูก มองกล้องหน่อยครับ กล้องกล้องอยู่นู่น มองกล้องนี่มองกล้อง สวัสดีค่ะหนูชื่อมะลิค่ะ จะมาอาบน้ำค่ะสวัสดีสวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ โอเคนะ อุ้ย เฮ้ยทำตัวดีๆนะลูกเรากำลังออกสื่ออยู่นะฮะ เย็นเลยขนลุกชูชัน เย็นไหมลูก โคตรเย็นอ่ะบอกเลย <laughs> ยกชูคอนิดนึง ชูมาทั้งตัวเลยอ่ะ โอเค ปูจะหมดแล้วลูก เอาละ ปล่อยตัวตามสบายไม่ต้องเกร็ง ร้องทำไมอ่ะเขาทำแรงเหรอ ใต้คางนิดนึง เอาว่าจะขัดขืนทำไมล่ะเนี่ย จับจิ้มเลย จับจิ้มเลยจับจิ้มเลย <laughs> เอาละเสร็จแล้ว เล็บมะลิไม่ยาวไม่ต้องตัด เสร็จแล้วเราปิดกล้องแป๊บนึง